สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับเอียอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเอียก็จะมาแจ้งส่วนของทุนฟรีของทางเว็บนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางเว็บเขาก็มีการแจกทุนฟรีนะครับให้กับทุกคนคนละหนึ่งร้อยนะครับและสามารถถอนได้สูงสุดคนละห้าร้อยนะครับใครสนใจก็ขอเดือดเลยนะครับหนึ่งกดไลค์สองกดติดตามสามกดคอมเมนต์และสี่แคปในส่วนของคลิปนี้ส่งให้แอดมินได้เลยนะครับแอดมินจะได้รู้นะครับว่าทุกคนมาจากช่องของเอียนะครับและทุกคนจะได้รับทันทีโดยที่ไม่ต้องทำกิจกรรมใดๆเลยนะครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากรับทุนฟรีนะครับทุนฟรีของเว็บตัวนี้นะครับสามารถรับได้ทุกวันวันละหนึ่งครั้งครั้งละหนึ่งร้อยและสามารถถอนได้สูงสุดต่อครั้งเลยนะครับครั้งละห้าร้อยนะครับใครสนใจก็สามารถแคปในส่วนของคลิปวิดีโอส่งให้แอดมินได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมนะครับหนึ่งกดไลค์สองกดติดตามสามกดคอมเมนต์และสี่แคปคลิปวิดีโอนี้ส่งให้แอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับในส่วนของคลิปนี้เอียข้อไม่ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาแจ้งส่วนของ ทุนฟรีเพียงเท่านั้นนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้เอียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ